สำบายดีพี่น้อง สำบายดี FC เบิดทุกคน อีหล่าตื่นแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิพากันเตรียมโตเนาะพี่น้อง เตรียมโตกะเกียมเมือนานี่แหละเนาะ โอ้ พายุมาแล้วเด้อพี่น้อง พายุมาฮอดแลงวานนี่เนาะ พายุตาลิ่มบ่เพิ่นว่าเนาะ สาวแพงเขาไปส่องเบิ่งข่าว พายุเข้าตั้งแต่วันที่ 15 หา 24 ว่าซะ คันสิบ่ลูกใหม่มาอีกเนาะ ตอนนี้เข้าลูกหนึ่งลูก ลูกที่สองก็กำลังสิมาอีก น้องบอส หากะตื่นอันนี้นะ ถ้าเอาน้องบอสจนสวยพี่น้อง สิเตรียมเมือนา เฮ็ดจั่งใดเด้ บัดนี้ฝนก็ตกริน คันสิบ่เอาลูกเมือ บัดคิดฮอดลูกเนาะพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเกี่ยวกับเด็กๆ นี่แหละเนาะ คันสิบ่เอาเมือบัดคิดนำหินๆ ก็จำเป็นนี่ตากฝนเมือมื้อนี้ หมวกน้องเด้ซะลูก หมวกบอสไปใส่ ใส่เอามาผ้าห่มนะ สิหาถุงยาง มาใส่ถุงยางมา เอามา หวงอีก นอนหากันลูก สำนกกระแทด ผมเพิ่น กระแทดฮ้อนจุก ไปเตรียมเอาเกิบอีหละ <coughs> หาเกิบมาให้น้องนั่นนะ เกิบบ้งนั่น หากะเห็นกิ่งเดียวบ่นะ นี่ นี่นะเกิบ ทางกะเปื้อน เปื้อนพี่น้องเอ้ย จักสิไปเจือกอยู่ไสแหละ แต่ว่าสาวแพงกะขับรถกะค่อยไปค่อยมาเอา เพื่อสิเมือฮอดนานี่คือทรงสิเปียกแล้วนี่ กลายเป็นฝนตกรินไปเลยเนาะพี่น้อง นี่นะหนทางกะขนาดหน้าบ้านสาวแพงบ่เคยเปื้อนได้นี่ เบิ่งเอาเนาะพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา ขี่รถนี่จักสิลื่นหรือจักสิเจือกแล้ว สิเอาบอสกับบาเมือนำคือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเอาผ้าอ้อม เอาผ้าอ้อมมัดหัวเอา หมวกก็ลืม อยู่รถพู้น กะเกียมให้ลูกก่อนพี่น้อง ถ้าแม่นบ่มี บ่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเด็กนี่ สาวแพงกะบ่ได้เอาน้องเมือดอก เพราะว่าน้องบูมเบิ่งน้องกุ้มอยู่เนาะ ป้อนข้าวป้อนน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้น้อง เพิ่นเฮ็ดได้เบิด เพราะว่าสาวแพงก็เป็นห่วงเนาะ ข่าวเกี่ยวกับเด็กๆ ว่าซะ อ่ะ อีหละ ใส่ตัวนี้ อันนี้คาวบอย
ว้าว บ่นะ
คาวบอย
บ่นะ
ใส่ลูก ฝนตกถืกยันเป็นหวัด <coughs> ใส่เกิบน้อง เอาบอสใส่เกิบ ไปเตรียมเมือนา ใส่ ใส่ ป้าป้าเมือก่อนแล้วอะ ใส่ลูก ป้าป้าเมือก่อนแล้ว
เกือบแล้วก็อยู่นี่
หาส่งก่อน ป้าเมาก็ยังบ่ทันเมืออยู่ <coughs> นั่น ว่าปุบมาปาบนี่เด้ หากะลุก ป้า เฉพาะจังเมือสวย ปาด ปาดโถพี่น้อง
ใส่ถุงยางมาป้าใส่ให้มาลูก
อ้าว สบายดีไหมเฮ้ย บ่เห็นซ้ำ เอ็กอวย
มาใส่ถุงให้มาลูก มาป้าถือให้มา
เดี๋ยวเร็วให้ป้าถือผ้าห่มให้มา
มาป้าใส่ถุง
ถุงกะเบิดแล้ว ตัวใหญ่กะหากะบ่มี มีแต่แนวเบิด มีแต่แนวเบิด คนมาซื้ออันของกินก็เฮาบ่มี บ่แม่นมันเปียกบ่ อันน่ะ ถุงน้ำแข็ง คำทางในมันบ่เปียกเอาโลดแหละ มื้อน่ะเคยเฒ่าเติมลิตรหนึ่ง
ยังอยู่
อัน
ฮอดอยู่
โอ้ ป้าเมาย่านหลานเพิ่นไห้อีก หาเอาผ้าห่มให้หลานเลย ไปไป ซุมเฮากะเตรียม
ให้ป้าถือไปให้ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
โอ้ย พี่น้อง ป้าเมาถือผ้าห่มไปก่อน ไห้นำผ้าห่มอีกแล้ว
เมือหน้าน้ำกันลูก เมือหน้าน้ำกัน เด้ นี่ นี่ ป้าสวมถุงให้
เอามาซะผ้าห่มเธอน่ะ เอาน้ำแข็งมา
เออ งั้นสิกอดเอาเองมา เอาซะ
เอาซะ โอ้ย เอา เอา เอา
เอาถือเอาเองมาลูก เออ เอา เอาซะ เอา เอา เอามาลูก
มันเกินเลยนะ
มาน้ำแข็งนะซะ ชั่วถือให้ก็บ่ได้
โอ้ย เดี๋ยวเหอะ นมเพิ่นกะเบิด ยังสิไปแวะซื้อนมให้อยู่
<laughs>
เมาดำนาพี่น้องเอ้ย แล้วบ่ได้เบิ่งเครื่องค้าของขาย มีแต่แนวเบิดคนมาซื้อ ปลาทูกะเบิด อันหยังก็แหนมกะเบิด อีหยังกะเบิด โอ้ย คันฮู้ว่าเบิดแนวนี้ไปซื้อตั้งแต่มันแดดแล้ว อีลอยก็บ่ได้บอกว่าอันนั้นอันนี้เบิด
หนาวคือยังน้ำแข็งอยู่
ใส่โลด มันแล้วเฮ็ดงานแล้วมันฮ้อน
กระติกเขาได้สะ
กระติกเอาไปแล้ว ไปไป ป้าเบิดไปลูก โอ้ มันลุงตุงติง เอามาพี่ มา เอามา เอามา เจ้าเบิ้งความน่าฮักนั่น ความน่าฮักของเธอนะ เธอแพงผ้าห่มจักส่ำใด ป้าสิถือผ้าห่มให้ ให้พี่น้องเอ้ย ป้าห่อให้ บัดเอาไปใส่กระต่า กระต่ารถป้า เธอจังมาให้เอานี่ ให้นำผ้าห่ม อ่ะ สาวแพงกะสิเดินทางก่อนเด้อพี่น้อง สวยเลย 8-9 โมงแล้วเนาะ ขึ้นแต่ดำนาเลยพี่น้อง ตอนดำสะแพงบ่ได้ถ่ายเนาะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหละก็เลยบ่ได้ถือโทรศัพท์ลง เคยถือลงแต่กี้แล้วมันน้ำเข้าแล้วมันตายเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยบ่ได้ถือลง ก็เลยบ่ได้ถ่าย ถ่ายแต่ตอนขึ้น มื้อนี้โอ้ อากาศ คือยามไฮ่ยามนาเนี่ยพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกปล่อยๆ เนาะ สาวจอยกับเขยเฒ่าหาก็ขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาพร้อมกันนี่แหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าซุเพิ่นย่างมาฮอดนำหลัง มื้อนี้ก็ซื้อปลามากินเนาะพี่น้อง ซื้อปลามาลาบสด ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะไปทางเอื้อยผัดเนาะที่นี่แหละให้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ เมื่อวานนี้ก็ซื้ออันเนื้อมาเฮ็ดหาเพียกินเนาะ จ้ำจุกิน ลาบขมต้มแซ่บ มื้อนี้ก็ซื้อปลามาลาบสด โอ้ อาหารมื้อนี้ก็คือสิแซ่บหลายเนาะ ตอนเพล ตอนเช้าบ่ได้ค่อยมีหยังกิน
สบายดี
ยังขมอยู่เลยหำ
ขมกระถางพอดีกินเถอะ
อีหยัง อ้าว ไผต้มหน่อไม้
เฮานี่ต้ม
อ้าว เคยถามว่าต้มตอนใด
ให้กับต้ม
ต้มเช้านี่หำ
ซับบางที่ลงมันดำหน้าเด้ ไปซับเอาพอได้ต้มกิน
สบายดี โอ้ บ่คิดดีนะมึง
ปลาหันมาทางนี้พี่น้อง โอ้ย น้องบอส สินอนแล้วบ่ลูกนะ ฮะ นอนแล้วบ่ โอ้ ได้ผ้าห่มมื้อนี้หูแท้ ผ้าห่มก็เกลือกับขี้ดินอยู่ฮะ เน่าเป็นเน่า
มีเน่า กับขี้ดินเลย โอ้ย
ปากน่ะสิเวอแหละผู้
มุมกับมุมปากกับ
นม นมกะบ่ได้ใส่ให้บ่นี่นะ
ซี่ว่าให้ใครออก
เอามาแม่สิใส่นมให้มา
โอ้ย
มา
ที่แนะนำมา
โอ้ย ไป ไปกินเสร็จ ไปกินสดน้ำปะ ไปกินสดน้ำปะ ไปกินต้มปลา
มันดูดแน่เลยแล้ว มันจังหวะปากแหว
โอ้ย อันนี้นะ
ปากแหวแล้ว
มึงดูผู้ มีแต่ขี้ดิน สกปรก บางห้าม โอ้ย ดูพี่น้อง ตามมีตามเกิด ตามมีตามเกิด ลูกเต้ากะบ่ได้ดูแลหยังเลย ยังดีกันภูมิต้านทาน เรามีภูมิต้านทานเลย ก็คือแต่ยังน้อยนี่ป้า เที่ยวแต่ฮุบกันไปโฮงหมอ
แล้วเฒ่าหาย
ไปนอนอยู่โฮงหมอ อันนี้ใครแต่มีภูมิต้านทานแหละนี่
เฒ่านอนพักบ่ พักก่อนบ่
บ่กินบ่มาเด้อ
เหนื่อยบ่
สวัสดีพี่น้อง
สาวจ่อยคือสิเมื่อยแห้งพี่น้อง
เมืองน้ำติดขี้ต้ม
บ่กินเห็นอะไรเงี้ย มึงกินเบิดยับเข้ามาเด้อ
มามามา
เพื่อนบ่
ขึ้นมาปุ๊บกินปับเนาะป้าเมาทำ
ตอนจุต้ม
กินข้าวพี่น้องการพี่น้องกินข้าวเที่ยง
กับข้าวรอ
จ้า
สบาย
ข้าวบ่าย
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกัน
นึกว่าเที่ยงพี่น้องเอ้ยป้าเมาบ่ายเลย
บายเรา
บ่ายบ่
เออบ่ายเฮ้ย
สาวจอยยังสิย่างไปลำอยู่
ว้า
ทางบัด
บ่จอยบ่
เฮ้ย
ดู
เตียงไปเลย
ปลาเมาผ้าเอาจนบ่ได้อะนะ
ลาบสด
กล้ามาให้มันบัดกล้าได้
ว้าหมักผีกภู
แซ่บแซ่บได้หามาพริกหอม
ต้ม
เอาบ่วงไว้ตัวนี้
ข้าวกินกันนี่
เด็ก
ป้าข่อยสิเผาเห็นไหมข่อยเด้อ
ไปเฮ้ยกินกิน มื้อนี้เมื่อยแห้ง
ข่อยบ่ทันเผา
ป้ามือ
อาหารแซ่บๆนัวๆ
ทางการนั่งบอกเพื่อนปานใด
หิวไปผู้ลานหิวแล้วก็รถเข็นหนึ่งเนาะแล้วงาน
บ่ทันลอยอยู่บ่
คือต้องไปตั้งอารมณ์มืออะไร
เฮ้ยโต๊ะกระนังคักๆแน่มือได้กระนังปิ่นขางละแง่งละแง่ง
เพื่อนเพื่อน
เปียกเลย
เปียกกระปั้นว่าสิเปื้อนหยังกระดักกระโดดเตียง
เอาบ่
ป้าป้า
แบบนี้แหละ
ป้ากินเก่าแล้วลูก
ลงแล้วมันกะแห้ง
มาทำมา
บอกน้ำลายได้ปวด
ป้าหน้าหน้าครับผมมีหันหน้ามา ทำอะไร
บัดเอ้ย
หน้าเฮาก็มีน้ำสาม
มาไม่ได้
มาเด้อลูก
ให้
มาเด้อมาสดเด้อ มึงดูให้ลูกเจ้าเห็ดละแง่งอยู่
เดี๋ยว
ได้
กูหมอเคยเถ่าเกลือเผ็ดเอื่อย
เป็นอะไร
ทำอะไรอยู่
ใครจะดวงดี
เกือบน้ำฮอดลวก
อ้อปึดพอมาปึดอยู่นั่นนี่
เออ
เดี๋ยวบ่ได้กิน
เหี่ยน้อยหนึ่งว่าบ่ได้กินมันดีหรอบ่
มันลวกปลาเมาก็
มันสิรวดเอื่อยที่
บ่ไข่อยู่ใส่เกือบลวกบ่เข้า
ว่าโยกวาบลูก
เจ็บเล็บเลย
ปึดมาเหี่ยว่าไง
พอ
หูเหมาะ
น้องกำว่า
หูเหมาะขา
กินไข่ก็เจ็บเลยเนาะ
กินกิน
ทันแล้ว
ถ้าจ่อยนี่หนังดีๆเดี๋ยวนะเฮ้ย
อืม
ยังเป็นห่วงตัวเด้
นี่ว่าสั่น ไอ้ดีได้เฮ้ย
เป็นห่วงเด้
เมื่อคืนว่าลุกมาว่าปูว่าไปว่า
ฮะ <laughs> เป็นโรคกาแหงเนี่ยนั่นแหละ
ว่านั่งลก
มันเจ็บขาได้ลูกกะแหง
กุงโก้แบบไปนั่งบ่
มันก็ปวดเนาะ
อืม
ยับพุ่นติ
อ้าว
ดับหน้ากับกงโกะ
กุงโก้แล้วไปนั่งแล้วไปกุงโก้อยู่สิมัน หยุดเก่าหยุดออก
อ้าวบอสเบิดสภาพ
อยากได้ปลา
เอ้ยเอ้ย ลูกคอยเบิดสภาพ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นอนได้
ปล่อยเธอโลด
กินก่อน
อย่ามัน
นี่ป่ะ
ตามสบาย
นับได้
นอนบ่
บ่กินข้าวบ่ลูก
ปลาปลาเพชรแต่ว่า
ก้างก้างเนี่ย
มันไปนั่งคันกันเด้อ
นอนก็อย่าเล่าให้เรานอนโลด
โอ้ยเจ้าคือมาเห็ดแนวนี้
ขอหมู
มือใจออกก้าง
พระบ่ปูสาดให้ลูกใหม่เด้อ
กินข้าวร้อยนี่
ให้เรานอนโลดอย่ากวนเรา
เนาะ
แล้วจึงไปเห็ด
ลองตรงละฮึโลด เดี๋ยวเธอ
เราง่วงแห้ง
แซ่บไปละแซ่บอยู่ ให้ไหม
เป็นอะไรเฮ้ย
แซ่บอยู่
มันบกหรือตื่นเด้อ
จับว่าชายอิสระ
ใส่
ปล่อยปล่อยไปเลย
ป้าแม่เพิดกับบ่ทันเอาออกบ่นี่
เพราะว่านะ อืม
อะ
ใส่อิสระบ่ เดี๋ยวเธอบ่นะใช่อิสระ
รถจักรเนาะไปตายันมาซุนแล้วยันรถจักรทับผู้ไปปูนอนอยู่พุ่นบ้าน
มันค่อย
ปุ๊กได้
กองไว้เนาะ
เรานอนของปุ๊กได้ได้บ่แม่นผู้ให้เล่าได้ค่ะ
ไม่ใช่ลอย
เราลากลงมานอนนี่ค่ะ
ไป
เอาบอสนั่นแหละแท้พอเอาสาดปุ๊กได้เราไปนอน
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ห้องประตู
กินข้าวเที่ยง
บ่ไรยายห่างได้หิวเลย
หิวหิวเมื่อนี้ซุมเฮาบ่พักเฮิงเนาะมื้อนี้เนาะมันบ่แดดเนาะ พักจัก30 นาทีเดี๋ยวลงยองบัด แต่เก่าห้วย ตั้งแต่เที่ยงจน3 โมงพัก2 ชั่วโมงเมื่อใดก็
ตีมันไม่ใส่เกลือเลยล่ะ
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งดีๆของตีนเปื้อนน่ะ
ลูกอย่ากะกูกะกะ
มันเบื่อแล้วมันแล้ว
ผมกับผม <laughs> ตักสู้ตาสาวพี่น้องเอ้ย
ตามคอย
เฮาบ่ได้วีจุกเอาผมกันเลย
ว้าวไม่ได้ไม่ได้ เอาวางตรงนี้
บอกให้นั่งดีๆนั่งบิดอยู่
วางสิพี่ป้าที่เขาเปื้อนเลย วางใส่จานพี่
เจอระเบิด
ระเบิด
เจอควัก
ตั้งอาชีพนะร้อย
อีลาบอกกินผักอีมาพี่
เลยกูที่
อีลาสดน้ำลูก
บวงเอาแป้งใส่จานพี่ฮะ
เกียร์ของ
โอ้กลืนเลยบ่อย่าไปกลืน
เนี่ยเสียงเขียดห้องเลย
เจ้าที่ว่าอย่าบางทีกลืนเลย
เอ้ย
อ่า
ทันแล้ว
ระวังมันลงใส่เด้อ มันลงใส่ติ่งเด้อ
ใส่ติ่งเนี่ยพวก
อ่า
คือว่าอะไรพวกผมกลืนกันยังเป็น
เอาไปเปล่านะ
บ่ได้พวกเป็นสติ่งลังเถื่อเศษมาในมะเขือมะแข้งในมะพริก
จางบ่
เรื่องจางกินแล้ว
อีหลากินข้าว อีหลากินแม่สิจุกผมใหม่ๆไปกินข้าวแล้ว
หัวเลย
อยากกินระเบิดอย่าง
หิวแห้งแล้วตอนนี้
สาวแพงกับสิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องสิกินข้าวคือกันหิวแห้งเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้า ผู้ข่าวกะ
เครื่องให้ ขาใช้นะ
ให้แถวนี้บ่ตายจะหามสมเฮาดามหนาเทียงตายอยู่ ไปตายแต่ให้น่ะเนาะ